สัตสนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่านดาท่านพุทธบริษัทหลายได้พาการสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้ว การที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคําแนะนําของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคมณะของเปรศการีว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเราจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ทรงสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมาก เรียกว่าจงอยาปล่อยอารม,ารมณ์ใจให้ตกไมได้ของความต่ําต้องดึงใจไว้ในได้ของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาท่านพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุทธทานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนเพื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจ ให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทําด้วยกระดาษก็ดีแล้วก็ทําทด้วยฟังเลือกสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีรอได้โลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรก,การไหว้พระคุณมาก เกรงว่าเขาจะติดิีนินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำสรรเสริญพอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออนินิโตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกแ้เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับทับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจดได้ว่าพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี้จงให้เครียดปัญญาท่านพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศกุลคือพระพุทธเจา้าถ้าหาว,ว่ายอ่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคําว่าการมาสุขานิการนิโยกท่านแปลว่ายอ่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใครเพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ้งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทําใจแบบสบ,บายให้อารมณ์เป็นสุขให้ความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความฟุ้งซ่านแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดเราทำเอาแกกันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน ใารก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกยียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกยียจทำน้อย,อยๆจะได้ผลมากใ้เอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งทวันดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ามมาทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบอยู่กําลังใจของท่านในการที่จะนึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแต่ที่ทีท่านแสดงออกมาทางกายทาวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตวปริยา,ยานขั้นวิเศษวิโสแตงว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันทีทั้งๆท,ที่ยังไม่ออกจากวากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาตมานึกภาพเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้วรู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์จะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตถ้ามีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับ,บทับถืพระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุม่มๆบทใหม่ๆ <c oughs> รยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาตอนหกค่ำ่ันบอกว่าตอนหัวค่ำใน,นอยาขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบรรดาแต่พุทธบริษัท เมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดีว่าเป็นการปรามาตกะบพระเจ้าวความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ชาดจริงไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาจะถ่ายอุจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เพ่บอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาทายวจรัปส,สวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอากุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตสมารณ์กายของตนลงนรกไปท่านแนะน <c oughs> ําดีแต่ก็แนะนําด้านไอ้กัเอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆ แล้วได้กําไรสูงสงูนักค้ากําไรจะไม่เกินควรถ้าเกินคนนั่นก็หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากําไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การอากําไรแท้บอกว่าอย่างนี้เวลาวขคข่ําอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามากเหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทางานแต่ใจไม่คิดแล้วพอาถึงเวลาคขําร่างกายอย่างพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลาบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งคาตมาต์นั่งพับเพียบนั่งเยี้ดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองนกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินดเนขาเรียกโจงกรมเป็นเอืทอาได้ทุกดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเคลียความวุ่นขึ้นมา ถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขนาดใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมาลายตัดหลับทันทีถ้านก็บอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงชานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัญญชนสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลยคําว่าปฐมฌานท่านเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนจแจ่มใสต่างกำลังที่เขาส่งเสียงกัน ในขณะนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่าธรรมชาตไม่มีอะไรหนะักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆนล่นการเจริญพุทธานุติกรรมฐานนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าใช้กําลังใจจับพระรูประชงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทำอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยกุยานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของปัญญาถ้าได้มโนวยิธิซึ่งมีทิพยิุญาณอยู่ด้วยจึงจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมวดสองหมวดนี้ก็ใช้จักรูปพองพุธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นหรือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทำนิดติดหน่อยจะมีนสิสงหรือจงอย่าลืมว่าทำครั้งละนิดครั้งละหน่อยทำครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอนิสงขณะที่เราทำจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเป็นกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอน,นิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องของประธานอภัยกับ,บัร,รดาท่านพทุทธบริษัท <c oughs> ในฐานะที่าตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายนี่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อมแต่ตายและกลับฟื้นคือขึ้นมาของประธานอภัยดื่มน้ำนี่กเ <c oughs> ม็นกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น <c oughs> พอความตายตอนต้นมาคุยกันแลือเวลาสักประมาณสิบสนาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันน้อยทุกๆวันย่อมเมเนสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ แต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปนึกยังไงก็ไม่ว่าพนอนลงไปพับต้องมาคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราะเครื่องลงอาญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนเบอ่อเอิญน,นอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟังหรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็าตามท่านไม่ได้ยินเมอ่อเอิญเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วถ้าจะปลกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋วนี้นอนว่าทั้งท่านเองก็ว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็ไม่ใช่พุโทโธไปไกลไปพุโทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนถ้าเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเสร็จแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดกลายกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยจะมากวจริงๆเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าก็จําไม่เคยได้นักตอนเป็นเด็กแต่ความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีบิดาดีินเสียงแต่พลมอนก็ดีหรือว่าตีกลองประคมศพก็ดีแี่ตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุ้งอุดล่องเรกรงว่าผีจะหลอดจากร่องขึ้นมาบ้างเรกรงว่าผีจะลอดมุ้งเข้ามาบ้างเอาละมาทับตีนมุ้งเข้าไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้นถ้าเวลากลางว,วันเข้าห้องเข้าห้องข,าข้างในขื่ในห้องอ่ะเขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางว,วัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออกถอยหลังมหาประตูกเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่านบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำมามทโหโถคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นอน,นว่ตในเมื่อท่านบอกท่านก็นเลยบอกว่าต่อน,นี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุโทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบาร,รมีของพรเมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงช่วยกําจัดผีไปให้ในในไกลแสนไกลและภาวนาวาพุโทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพุโทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาพระพุทธโธ้ย่าโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไม่ดีนะว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบทแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลุกก็มาเช้ามืดเจริญพระกรรมฐาน ถ้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติเพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็เ,เดี๋ยวตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำว่าสวดมนต์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญพระกรรมฐาน คือมานั่งไปกรรมฐานภาวนาตามอัจาสิยศัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดเช่ไม่เมียโอโ้โ,อโหเยอะแยะจำนวนถ้งสองร้อยคนกว่าโดดที่ชานต,ตึงตังค,งคมครางก็มองรููอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์ม,นมาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดกรรมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตัวหนึ่งโดดเข้ามาคล่อกก็ต,กตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ ไว้ตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้เพราะจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้เดียวว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจบมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีกบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว่าผีคนนี้เรียนมามา,มาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพงศ์ก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วนึกภาวนาในใจว่าพุทโธและเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดโขกเมงเก่งแก้โดดวิง่งหนีไปเลย นี่ธรรมดาท่พุทธบริษัทความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกก็ไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยมาบวทสัรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเศษๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแล้วตอนเป็นโรคอหิวาใหม่ๆร่อมเติมท้องเดินใหม่ๆ ท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธแล้วท่านเอาพรุทธรูปมาตั้งให้เห็นแล้ท่านมองดูพระพุธทธรูปแล้วว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียดท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียรมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติอย่างดีใจก็ภาวนาพระพุโทโธตอนนี้ลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคด้วยเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตัวน,นี้หลักตาแล้วไม่อยากลืมตา เห็นภาพร,รูปลอยข้างหน้าสายเจ้วสายสะอาดมากเหลืองอรามภาวนาไปภาวนาไปพระรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลี่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แต่ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเพราะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย ตอนนั่นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิศมานกายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเมื่อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆแล้วพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชดาด,ด้วยเป็นทองคําทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำงหมดประดับไป้วยเพรแพราพรานยัญเป็นเพชรสเป็นรากายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามถีมันเบาหมดจะยกย่างไปสงนันมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยลอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บังไปหาท่านลุงบางเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าชิดดียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุปกปลกเื่อเกินมันมีแต่ความสุปกปลกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วสายเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเครื่องประดับประดาวสวยสดงามแล้วประดับไปเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณสองอคนมีห้วหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนาดกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเทนพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบ้านเสียอาตมาก็นึกแต่ใจอแต่ลุงนีบ่าถามว่าไปไหนดันบอกก็ไม่มีในบัญชีจะเย็ยบอกเราว่าไปไหนสักคาก็ไม่บอกต่อมากระถามคนตรงกลางตนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกหน่อยก็เข,เข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปแต่เข้าป่าดำมอไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสมบวจคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของพวายายมเอาคารสามหลังและมีคนประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้างมีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบอกมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทําความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรกชี้เป็นในนดงหน้าไกลามากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้า ท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูด้างาั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุทโธเรือ่องหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายัางไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลานกลับ ท่านก็แนะนว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาทีน่นี่ลุงย่อ้ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงที่หลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดจุกใกล้ๆเป็นะน้นว่าบรรดาต่พุทธบริษัทหลายการค้ำภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานิยาพูดไปก็พูดไหว,ไหวบรรดาแ่านพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอด,ดีสำหรับในต,ตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์คุณผลยงมีแด่บรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี